Coaching Club โค้ชเปลี่ยนชีวิต
สวัสดีครับ 8:09 น.นะครับต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเข้าสู่ Coaching Club โค้ชเปลี่ยนชีวิตปี 5 นะฮะ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมนะฮะอาจารย์เอนะฮะวันนี้วันเสาร์ที่ 27 นะครับกุมภาพันธ์ 2564 Variety Talk นะครับสร้างแรงบันดาลใจเช้าๆแบบนี้นะฮะและอีกหนึ่งวันดีๆนะครับที่เรามีแขกรับเชิญนะครับแล้วก็เป็นความรู้ มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของศาสตร์ลายนิ้วมือสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
นะครับจริงๆอาจารย์ก็เขาเรียกว่ามีความรู้นะเรื่องศาสตร์ลายนิ้วมือนะครับอาจารย์ธนพงศ์หลักนครพลนะครับอาจารย์ต้องถามก่อนเลยว่าอาจารย์มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเรื่องลายนิ้วมือถูกไหมฮะกี่ปีแล้วอาจารย์
ครับผม ครับผม ก็เด็ดนะครับ ค้นพบพรสวรรค์
อ่าฮะ
ผ่านลายนิ้วมือก็บอกค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้
ครับ
นำไปใช้ให้เต็มศักยภาพเพื่ออนาคตที่เป็นเลิศ
<laughs> อ่าฮะ
ด้วยการสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ ผมธนพงศ์หลักนครพลนะครับ ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ
เหมือนมี ครับ
เรื่องลายนิ้วมือให้ ทุกๆท่านทราบนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะแน่นอนฮะเราก็จะพูดในเรื่องนะฮะลายนิ้วมือแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านเนาะเพราะว่าลายนิ้วมือเนี่ยอย่างที่เราพูดคุยมานะอาจารย์เนาะมันเป็นในเรื่องของการสแกนค้นหาพรสวรรค์ด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้น หลายคนที่อาจจะมีพรสวรรค์อยู่แล้วก็อาจจะ
ครับ
เรื่องนั้นๆก็ไม่จำเป็นต้องไปฝึกเรื่องอื่นให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาเนาะอาจจะ
เขาเรียกว่าเสริมเพิ่มจากสิ่งที่มีไปสู่จุดที่ดีที่สุดนะครับ
นะ
ก็คือค้นพบพรสวรรค์ของตัวเอง
ครับ เพราะนั้นนะฮะลูกหลานอะไรต่างๆนะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เนาะที่ฟังอยู่นะครับมีประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับอ่ะ
ครับ ครับผม มีบุคคลหรือองค์กรดังต่อไปนี้ ที่จะได้รับประโยชน์จากการค้นหาศักยภาพพรสวรรค์ผ่านการสแกนลายนิ้วมือ ด้วยวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ Dermatoglyphics สิ่งที่จะได้รับจากการสแกนและผลวิเคราะห์ลายนิ้วมือ กับการค้นหาพรสวรรค์ของบุคคล ก่อนอื่นต้องเรียนให้ทราบว่าการสแกนลายนิ้วมือและผลวิเคราะห์ลายนิ้วมือนั้นเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อนะครับ ผ่านประสบการณ์มายาวนาน และก็มีการพิสูจน์จากคนเป็นล้านล้านคนนะครับ จนได้ข้อสรุปว่า วิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ Dermatoglyphics นั้นเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ เป็นเรื่องที่เหมาะกับสถานการณ์และที่สำคัญก็นำไปใช้ได้จริง ที่ว่าเป็นเรื่องจริงก็เพราะว่ามีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์จากนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย นักจิตวิทยาและนักการศึกษา ซึ่งมีผลวิเคราะห์ออกมาและก็มีความแม่นยำยืนยันได้ จากผลวิเคราะห์นั้นมีผลยืนยันว่ามีความแม่นยำเกิน 90% มีประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์จากการสแกนลายนิ้วมือนั้นคือเราจะได้ค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้นำไปใช้ให้เต็มศักยภาพเพื่ออนาคตที่เป็นเลิศ มีประโยชน์กับครอบครัว พ่อแม่ลูกจะได้รู้จักกัน รู้จักพรสวรรค์ รู้จักศักยภาพ รู้จักบุคลิกลักษณะนิสัยของลูกแต่ละคน เพื่อการสื่อสารที่ราบรื่น และการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศตามแบบฉบับของแต่ละบุคคล มีประโยชน์ที่คุณครูจะได้รู้จักเด็กนักเรียนของตนเองว่ามีพรสวรรค์มีศักยภาพด้านใดเป็นพิเศษ มีประโยชน์กับวัยเรียนทุกๆช่วงวัย ประถมมัธยมและอุดมศึกษาว่าจะได้รู้จักพรสวรรค์ของตนเอง มีประโยชน์สำหรับบุคคลวัยทำงานที่จะได้รู้จักว่าศักยภาพของตนเองที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ตรงกับสายงานแล้วหรือยัง หรือรวมถึงที่จะทำอาชีพอื่นประกอบเสริมจากอาชีพที่ทำอยู่ปัจจุบัน มีประโยชน์กับคู่รักที่จะได้รู้จักบุคลิกลักษณะนิสัยของกันและกันอย่างลึกซึ้งในแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เพื่อการสื่อสารและการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีประโยชน์กับองค์กรและสถาบันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรในภาครัฐหรือเอกชน ในการที่จะพัฒนาบุคลากรให้เหมาะสมกับงาน รวมถึงการคัดเลือกบุคคลเข้าทำงาน ท่านสามารถเข้ารับการสแกนลายนิ้วมือและรับผลวิเคราะห์ 3 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ การสแกนลายนิ้วมือตามหลักวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 สแกนลายนิ้วมือทั้ง 10 นิ้ว ขั้นตอนที่ 2 นำลายนิ้วมือเข้าสู่ระบบการประมวลผลทางโปรแกรม ตามหลักวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ ขั้นตอนที่ 3 รับผลวิเคราะห์และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ท่านจะได้รับผลวิเคราะห์ที่เป็นเอกสารทั้งไฟล์ PDF และแบบรูปเล่ม ผลวิเคราะห์นี้เสมือนคู่มือชีวิตของแต่ละบุคคล ผลการวิเคราะห์ลายนิ้วมือทำให้ค้นพบพรสวรรค์เสมือนมี GPS ชีวิตส่วนบุคคล เลือกเส้นทางที่ชอบ ปักหมุดสู่เป้าหมาย ก้าวเดินไปตามเส้นทางที่ใช่ได้อย่างมั่นใจ พรสวรรค์ค้นพบได้จากลายนิ้วมือ ค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้ นำไปใช้ให้เต็มศักยภาพ เพื่ออนาคตที่เป็นเลิศ โปรดติดตามวิธีค้นหาพรสวรรค์ปัญญาด้านที่ดีที่สุดจากลายนิ้วมือของคุณเอง ทดสอบความแม่นยำได้ฟรี
Free test.
BrainTen Scan ผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาศักยภาพของมนุษย์ผ่านการสแกนลายนิ้วมือ
BrainTen Scan. Map your brain best.